ซื้อบ้านครั้งเดียวจบฟังก์ชันครบ ไม่ต้องต่อเติมเพิ่ม เป็นยังไงไปดูกัน
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในตัวบ้านแล้วค่ะ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ 198 ตารางเมตรค่ะ กว้างมากๆเลยใช่ไหมคะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ มาในโซนนี้กันค่ะโซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ แบ่งออกอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ แล้วก็โต๊ะเนี่ยสามารถวางได้ 6-8 ที่นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำชั้นล่างแล้วก็โซนห้องครัวกันต่อนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ และสามารถอาบน้ำได้ รองรับการใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ และมาถึงไฮไลท์ของห้องครัวนะคะ แบ่งโซนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถ built-in เพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยค่ะ แหมทำออกมาได้ครบจริงๆนะคะ เยี่ยมไปเลย และมาในส่วนของบันไดนะคะ ทางโครงการนะคะ เลือกใช้ไม้จริงค่ะ ไม่ใช้ไม้เทียมในการก่อสร้างนะคะ เพื่อความแข็งแรงและก็ทนทานต่อการใช้งานค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่โถงชั้นบนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ พร้อมกับห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ห้อง master กันก่อนเลยนะคะ ห้อง master นะคะ กว้างมากเลยค่ะ กว้างกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ คือฝ้าสูงถึง3.50 เมตรเลยค่ะทำให้ห้องนะคะ ดูโล่งโปร่งสบายมากค่ะ มาพร้อมกับระเบียงในตัวนะคะ สามารถออกไปรับลมได้เลยค่ะ ค่ะและในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอน2ค่ะ และจะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ สามารถเข้าได้ทั้งสองทางค่ะ จากทางห้องนอน2และทางโถงบันไดได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอน3นะคะ ทั้งสองห้องนะคะ บอกเลยว่าความกว้างพอๆกันเลยค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง 5-6 ฟุต และยัง built-in ได้เหลือพื้นที่จัดเต็มเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวบ้านที่พาไปชมในวันนี้นะคะ ฟังก์ชันเนี่ยครบครันเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมโครงการบ้านก่อนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 094-940-7777 ค่ะ หรือสามารถลงทะเบียนเข้าชมโครงการได้เลยนะคะบาย